สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าตาก็จะพามาชมสีสันของมะม่วงน้ำดอกไม้สีม่วงนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มเป็นสีม่วงแล้วนะคะ ที่สวนย่าก็มีต้นเดียวนะคะ ก็ยังไม่โตเท่าไหร่ แต่ว่าปีนี้ก็ออกลูกมาประมาณ 5 ลูกนะคะ ติดลูกมาแล้วลูกก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะคะ อันนี้คือขนาดต้นของเขานะ บอกก่อนว่ามะม่วงน้ำดอกไม้สีม่วงเนี่ย เขาจะกลายเป็นสีม่วงก็ต่อเมื่อเขาได้รับแสงแดดเพียงพอนะคะ ถ้าหากว่าเขาไม่ได้รับแดดเพียงพอหรือว่าอยู่ในที่ร่มเนี่ย ผิวเขาก็จะกลายเป็นสีเขียว หรือบางทีก็มีแสงลอดผ่านมาบ้าง ก็จะเป็นเขียวๆม่วงๆ จะไม่เป็นสีม่วงหมดทั้งลูกเลยนะคะ ถ้าหากว่าเราต้องการให้เขาเป็นสีม่วงหมดทั้งลูกนี่ เราก็ต้องให้แสงลงมาให้ถึงนะ วันนี้ย่าก็เลยพามาดูเนี่ย อย่างพวกนี้นี่ก็เริ่มได้รับแสงแดดนะคะ พอมีแสงแดดมากพอประมาณนี่ ผิวสีเขาก็จะกลายเป็นสีม่วง ถ้าอยู่กลางแดดเลยก็จะเป็นสีม่วงเข้มเลยนะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะที่ได้รับแสงอันนี้นะคะเนี่ย ตัวนี้นี่จะได้รับแสงแดดเต็มๆเลยนะคะ ส่วนลูกที่อยู่ด้านหลังนี่จะไม่ค่อยได้รับเท่าไหร่ก็เลยออกจะเขียวๆหน่อย ก็คงต้องรอให้เขาแก่กว่านี้นะ ตอนนี้ลูกก็เริ่มโตแล้วสำหรับมะม่วงน้ำดอกไม้สีม่วงนี่ ถ้าเลี้ยงสมบูรณ์จริงๆนี่ลูกหนึ่งจะตก1กิโลกรัมก็มีนะคะ ตกลูกละ1กิโลนะ เป็น พันธุ์ที่ โตนะคะ เนื้อข้างในนี่เวลาสุกก็จะเป็นสีเหลืองทอง รสชาติก็อร่อยนะคะ หวานหอมนะ คล้ายๆกับน้ำดอกไม้ของเราเลยนะคะเนี่ย ทีนี้เรามาดูที่อยู่ในร่มนะคะ นี่ไง แดดส่องไม่ถึงเลยเนี่ย นะคะ ด้านนี้นี่ไม่มีแดดเลย ก็จะเป็นสีเขียวนะคะนี่ แต่ถ้าแก่เต็มที่แล้วช่วงนั้นก็อาจจะได้รับแดดบ้าง เขาก็จะเป็นสีม่วงนะคะเนี่ย แต่ก็จะไม่ม่วงจัด ถ้าเราอยากได้สีม่วงจริงๆต้อง ให้อยู่กลางแจ้งกลางแดดนะคะเนี่ยสำหรับมะม่วงตัวนี้ ก็เป็นสายพันธุ์ที่เขาผสมกันมาใหม่นะคะ ก็เริ่มเป็นสายพันธุ์มาจากต่างประเทศนะ ก็มาผสมกับในไทยบ้างนะคะ ก็ออกมาเป็นหลายสายพันธุ์ แต่ตัวนี้นี่เป็นน้ำดอกไม้สีม่วงนะ ย่าก็ซื้อเอามาปลูกก็2ปีกว่าแล้วนะคะเนี่ย อายุของเขาก็ประมาณ2ปีกว่า ปีนี้นี่ติดลูกอยู่5ลูก และลูกก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะคะ ประมาณกลางๆเมษายนนี่ก็คงจะแก่นะ เก็บมาบ่มได้ แต่ตอนนี้นี่ก็เพิ่งจะ เข้ากลักนะคะเนี่ย วันนี้ย่าก็มาอัปเดตมะม่วงน้ำดอกไม้สีม่วงให้ชมกันนะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ